สวัสดีค่ะ พบกับพีชเช่นเคยใน Wonderpeach Video นะคะ คลิปวันนี้นะคะพีชจะมาทำ What's in my bag วิดีโอค่ะ เป็นวิดีโอที่ชื่อว่าพกอะไรในกระเป๋านั่นเองมีความหนักเล็กน้อยนะคะ พีชเคยทำวิดีโอนี้ไปแล้วปีที่แล้ว ถ้าจำไม่ผิดนะประมาณปีที่แล้ว แล้วก็ สนุกดีเราชอบดู What's in my bag ของคนอื่นมากเลยอะเราก็คิดว่าเฮ้ยเราน่าจะทำอัปเดตของเราได้แล้ว เพราะว่ามีการเปลี่ยนกระเป๋านะคะ ข้างในก็อาจจะไม่ค่อยเปลี่ยนมากหรอก แต่ว่าก็เปลี่ยนกระเป๋าก็เลยมารีวิวกระเป๋าบ้างเล็กน้อย อันนี้นะคะคือกระเป๋า Coach นั่นเอง เป็น Coach Outlet นะคะ ไม่ได้ Coach ที่ขายอยู่ในช็อป ดังนั้นถ้าไปหาในช็อปไทยก็คงจะไม่มี อันนี้พีช pre ร้านที่อยู่ประจำมานะคะ ก็ น่าจะอยู่ราวๆ 4-5 พันประมาณ 5,000 นะคะ แล้วก็ชอบมากๆ ด้วยความที่มันเป็นไซส์ที่กำลังดี ตัวนี้ก็จะทรงเขาบอกว่าทรงคล้ายๆกับ Speedy ของ Louis Vuitton เนาะ พี่เคยมีกระเป๋าใบนี้แบบนี้อยู่แล้ว แต่ว่าอันนั้นเป็นสีชมพู แล้วก็ยกให้คุณแม่ไปแล้ว อยากจะได้อีกใบหนึ่ง แล้วพอเข้าไปดู IG แล้วเจอสีนี้เลย แล้วก็แบบ <gasps> ตอนแรกอยากได้สีเนื้อ ซึ่งมันก็ดูสุภาพแล้วก็ดูเป็นการเป็นงานได้ แต่ว่าพอเจอสีโฮโลแกรมเท่านั้นแหละค่ะทุกคนค่ะ ไลน์ไปถามเลยว่าแบบเฮ้ยยังมีอยู่ไหมพร้อมส่งหรือเปล่า คืออยากได้มากๆ คือถ้า pre-order ก็ต้องคิดแล้วแหละ แต่ปรากฏว่ามันพร้อมส่งเลย เราก็เลย จัดมาสอยมา ถ้าใครอยากได้โค้ชเดี๋ยวจะใส่ ลิงก์ IG ไว้ข้างล่างนะคะ ก็ไปลองดูกันได้ ไม่ได้สปอนเซอร์นะคะ อันนี้ซื้อเองนะคะ มาดูกันดีกว่าว่าข้างในนี้มีอะไรบ้าง ก็จะเป็นกระเป๋าที่เป็นซิปแบบนี้ ง่ายๆนะคะ เปิดออกมาอัดแน่นมากๆ เดี๋ยวหลายคนอาจจะสงสัยว่าต่างหูหายไปไหน คือเมื่อกี้มือไปปัดโดนแล้วมันก็หลุดหายไปไหนก็ไม่รู้ ก็เลยถอดอีกข้างหนึ่งทิ้งไปเลยนะคะ มาดูกันดีกว่านะคะว่าในกระเป๋ามีอะไรบ้าง อย่างแรกนะคะที่หยิบขึ้นมาได้ อันนี้คือสมุดจดนะคะ พี่เป็นคนที่ชอบจดใส่กระดาษมากๆ เหมือนไอเดียเราจะพุ่งกระฉูดมากเวลาที่เราเขียน แล้วก็ มันดีกว่าการจดใส่มือถือบางทีมือถือเรา เจ๊งหรือพังหรืออะไรเงี้ย ก็จะต้องรีบจดเบอร์โทรศัพท์ หรือไม่ว่าอะไรสำคัญสำคัญก็ต้อง short note ไว้ในกระดาษก่อนนะคะ มันปลอดภัยกว่าในดิจิตอลแน่นอน คือถ้าไม่มีอันนี้ก็จะแบบมันเป็นสมุดโน้ตเล็กๆก็ได้ แล้วก็ต้องมีปากกานะคะ ปากกาเป็น must have ที่ต้องอยู่ในกระเป๋า แล้วก็อย่างต่อไปนะคะก็คือน้ำแร่ค่ะ นี่น้ำแร่โอกุมะนะคะ เติมมาประมาณรอบที่2แล้วอะขวดเนี้ย ยังไม่ยอมซื้อขวดใหม่เนาะ ก็มันเติมได้ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยโอกุมะเขามี refill แล้วนะคะ พี่ก็เลยเอาขวดใหญ่มาเติมในขวดเล็กค่ะ แว่นตากันแดด แว่นตากันแดดจริงๆ อันนี้เนี่ยเขามีกล่อง แต่ว่าเรารู้สึกว่ากล่องมันใหญ่แล้วก็เกะกะมากก็เลยถ่ายมาใส่เป็นซองอย่างนี้นะคะ ยี่ห้อ Mira Madison นะคะ ก็ขายอยู่ใน Central เพิ่งซื้อได้ไม่นาน แต่รู้สึกว่าทรงมันเก๋ดี แล้วก็มันเป็นทรง oversize ประหลอดที่พี่ชอบมาก คือถ้าใครตาม IG ก็อาจจะเห็นพี่ใส่แว่นอันนี้แล้วเนาะพี่ชอบมากกันแดดได้ค่อนข้างโอเคเลยค่ะ ราคาไม่แพงมากประมาณแบบ 2,000 นิดๆนะ แล้วก็กระเป๋าสตางค์นะคะ ยังคงใช้อันเดิมอันนี้ Chanel นะคะ ทนมากดีมากเป็นกระเป๋าที่แบบรักมาก แล้วก็มีแบตเตอรี่สำรองนะคะ อันนี้ก็ยังใช้อันเดิม คือทนมากดีงามมากเลย แล้วก็สายแต่สายนี้เปลี่ยนไปประมาณ 3 รอบแล้วนะคะ <laughs> คือสายขาดบ่อยมากพี่เป็นคนที่ชอบเล่นมือถือ แล้วก็บางทีลืม แล้วก็หักงอสายมันตรงข้ออย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยขาดแล้วก็พังไปหลายเส้นแล้ว ลืมมือถือ อันนี้คือ iPhone 6 ค่ะ iPhone 6 นะคะ ก็เพิ่งเปลี่ยนเคสเป็นแนวหินอ่อน สวยงามดีเรียบๆ แต่พอเปลี่ยนเคสแล้วอะปกติพี่จะใช้เคสที่ค่อนข้างใหญ่แบบมีกุ๊กกิ๊กกุ๊กจุกจิกอะไรที่มันแบบเยอะๆ มันก็จะหาง่ายใช่ไหม แต่พอเปลี่ยนเป็นเคสเรียบๆอย่างเงี้ย เฮ้ย หามือถือไม่ค่อยเจอ <laughs> รู้สึกแบบ อยากจะกลับไปใช้เคสที่มันฟรุ้งฟริ้งอลังการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดูเรียบแล้วพอวางบนที่นอนคือหายไปเลย หาไม่เจอไม่รู้อยู่ไหน มี cash card นะคะของ Konvy ก็เขาให้มาครบรอบ 4 ปีของเว็บไซต์ มีลดเสียงดังผ่าน ก็ใช้ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือถุง beauty bag ของพีชถุงทุกอย่างจุกจิก jingle bell อะไรจุกจิกจะอยู่ในนี้หมดเลยนะคะ Beauty Artifact จำไม่ได้แล้วว่ามันเป็นถุงของอะไรแต่เรารู้สึกว่ามีคำว่า beauty เราก็รู้สึกว่า เฮ้ย มันอยู่ beauty ควรจะอยู่ในนี้นะคะ สิ่งที่มีอย่างแรกก็คือแป้ง 1028 นะคะ ไว้เติมหน้า แล้วก็มีลิป อันนี้คือ Urban Decay รุ่น Sheer นะคะ เป็นสีที่ คือสีมันดูแบบแซ่บเนาะ แต่ว่าพอทาปากแล้วอะพอแตะๆลงไปแล้วมันก็ให้ปากที่ดูระเรื่อแล้วก็ไม่ได้ดูเข้มจนเกินไปนะคะ เนื้อลิปดีมาก โอ๊ยคันจมูก แล้วก็มียาแต้มสิวของ Scar Gel คือตอนแรกเป็นสิวอยู่ตรงนี้แต่มันหายแล้วล่ะก็เลย เดี๋ยวก็ไม่ได้พกแล้ว แล้วก็มี Peppermint Field นะคะ ขาดยาดมไม่ได้จริงๆ น้ำหอมอันนี้คือ Miss Dior นะคะ ก็เป็นอันเล็กไว้พกพาเผื่อวันไหนที่เราลืมฉีดน้ำหอมจากบ้านก็พกไว้นะคะ ทิชชู่ หวีนะคะ อันนี้ของ Air Motion นะคะ ก็เป็นหวีแบบนี้ แล้วก็มีกระจกด้วย ก็ถือว่าพกกระจกไปในตัวชึบผ้าอนามัยของ Quisent นะคะ ก็สวยงามเนาะ มันไม่เหมือนกับเราพกผ้าอนามัยก็รู้สึกว่า เออ ดีงาม อันนี้คือ อุ้ยร่วง อันนี้คือค่ะเป็นที่ตั้งมือถือนะคะ เอาไว้เวลาที่เราไลฟ์แล้วก็จะแบบมีที่ตั้งวางเรียบร้อย เดี๋ยวนะ แกะยังไงแล้วล่ะ ฮัลโหล it's me แกะยังไงละนี่มันก็จะแบบเอาไว้ตั้งมือถือได้นะคะ แล้วก็มีอันนี้คือพลาสเตอร์ยากับยาพารานะคะ น้ำยาหยอดตานะคะ อันนี้ของ ลิซี่ ซื้อมาจากญี่ปุ่น ไม่ใช่ มันไม่ใช่ชื่อแบรนด์ลิซี่พี่จำไม่ได้แล้วอะแต่เป็นรุ่นสำหรับคนใส่คอนแทคเลนส์เท่านั้นนะคะ ไม่ใช่คอนใส่คอนแทคเลนส์โดยเฉพาะ แล้วก็มี กิ๊บดำ3ตัวกับยางมัดผมอีกหนึ่งเส้น นี่แหละก็ทั้งหมดทั้งมวลในกระเป๋า beauty ของเรานะคะ แล้วก็มาดูตามซอกตามช่อง กุญแจบ้าน เฮ้ย กุญแจรถ กุญแจคอนโดนะคะ แล้วก็อันนี้คือตลกตัวเองว่าแบบพกไปทำไม Counterpain คือสืบเนื่องจากอาทิตย์นี้เนี่ยเราไปยิมแบบบ้าคลั่งไปยิม ขยันมาก แล้วก็ทำให้เริ่มปวดกล้ามเนื้อนะคะ ก็เลยพกไว้เผื่อแบบ เผื่อปวดแบบปวดล้าอะไรอย่างเงี้ย ก็ทาไว้แบบก่อนไปวิ่งพี่ก็แอบทานิดนึง มันก็จะช่วยให้แบบ ระหว่างที่เราวิ่งมันก็ cooling ไป รู้สึกไม่ปวดไม่เมื่อยเย็นเย็นสบายๆดีนะคะ ก็พกไว้ อันเล็ก พก Counterpain ไหวไหมเนี่ย หมดแล้วสำหรับ What's in my bag ของพีชนะคะ ก็เป็นคลิปสั้นๆ เอามาอัปเดตกันว่าทุกวันนี้เราพกอะไรบ้างนะคะ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์พีชด้วยนะคะ แล้วก็มีวิดีโออะไรอยากให้พีชทำคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกด subscribe channel ของพีชด้วยจะได้ติดตามวิดีโอต่อๆไปของพีชค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ